เอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้นะครับ เจอกันอีกแล้วครับกับนายแทนนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้นะฮะ ไม่ใช่วันนี้สิเมื่อเย็นน่ะ ผมไปเดินตลาดแล้วผมไปเจอไหลบัวสดๆมานะครับ ก็เลยนึกถึงว่าอื้อหือเจอวัตถุดิบดีๆแบบนี้แล้วเนี่ย มันอดไม่ได้เลยที่จะทำแกงส้มไหลบัว แกงส้ม ที่ผมจะทำวันนี้เป็นแกงส้มที่ใช้เครื่องแกงใต้นะครับ แล้วก็ผมก็มีตัวช่วยแล้วด้วย วันนี้ขอใช้เครื่องปั่นนะฮะ อ่าเริ่มต้นจากพริกเลยครับ ความเผ็ดตามใจชอบใช้ใช้ได้ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะ แต่ผมจะใช้พริกสดสองชนิดเลยนะครับ พริกแห้งผมหมด ตามด้วยหอม หอมแดงนะครับ ผมใช้ประมาณสองหัว เอ้ยสามหัว นั่นหล่นตลอด แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้คือขมิ้น ตามด้วยเกลือสมุทรนะครับ ปรุงรสชาติ หล่นเนี่ยเดี๋ยวโดนด่าแน่นอนเลย <laughs> มีคนรอเล่นงานอยู่ <laughs> แต่ทีนี้ก็ตามด้วยสุดท้ายก็คือกะปินะครับหนึ่งช้อนนะครับ โอเค ส่วนความเปรี้ยวเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมไม่มี ส้มแขกนะ ผมก็จะใช้เป็น มะขามเปียกแล้วก็ด้วยน้ำมะนาวด้วยนะครับ แต่ทีนี้ครับผมต้องขอเวลาในการทำความสะอาดตรงนี้ครับไปหั่นล้างให้ดีเลย นะครับ แล้วก็ขอเวลาในการปั่นเครื่องปรุงทั้งหมด อ๋อตอนปั่นนี้ก็คือ สไตล์ง่ายๆนะครับ เติมน้ำลงไปด้วยนะฮะ ก็จะได้ ปั่นแบบจัดเต็มเลยนะ จัดหนักเลยเอาให้ละเอียดยิบเลยครับ งั้นผมขอเวลาหน่อยนะครับผม อ่าทีนี้พอเราปั่นเครื่องแกงแล้วก็ผมไปทำความสะอาดล้างไหลบัวแล้วครับ ก็ถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับ วันนี้โหพริกแกง ละเอียดยิบอ่ะ แล้วก็ จัดปะ กับน้ำล้างครก เฮ้ยน้ำล้างเครื่องสิ <laughs> เอาให้สะอาดหมดจดจนหยดสุดท้ายนะครับ อ่า ทีนี้ก็ ตั้งไฟนะครับผม เอาละครับเนี่ยนะครับก็ เอาเครื่องแกงนะครับ ไป ลงหม้อต้มนะครับให้เดือดก่อนเลย นะครับผม แกงส้มใต้เนี่ยผมว่ามีความง่ายอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าชอบ ก็คือ เขาไม่ต้องโขลกเนื้อปลานะครับพี่แกง <laughs> ไม่ต้องมีความข้นจากเนื้อปลาต้มมาโขลกนะครับ แต่ทีนี้ก็ปูพื้นฐานรสชาติของผมก็เหมือนเดิมครับกับคนอ ก้อนที่มันสูตรที่ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ หม้อขนาดนี้ผมจัดเต็มหนึ่งก้อนนะครับผม หนึ่งก้อนก็พอแล้ว อื้อหือเป็นไงฮะ สีสัน สุดยอดอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอเวลาเดือดแป๊บนึงนะครับ นี่แหละครับ พอพริกแกงเนี่ยครับ พอเราต้มจนพริกแกงเดือดนะครับ ทีนี้จะถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วนะครับ ชิมก่อน อืม ความเผ็ดได้ ความหอมได้ ความเค็มนี่ จะไม่ถึงอีกนิดนึงนะครับ มีความเค็มจากเกลือนะครับ แล้วก็ตัดความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียก ใส่ลงไป เป็นพื้นฐานรสชาตินะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องบีบน้ำมะนาวอีกหน่อย แล้วทีนี้ก็ ตัดความหวานนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มีความกลมกล่อมขึ้นจากน้ำตาลปี๊บนะฮะ พอ ไม่ต้องหวานมาก แล้วทีนี้ก็เคี่ยวต่อสักนิดนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติ อืม น้ำปลาสักนิดหนึ่งนะครับผม ของผมเนี่ยบางทีผมอาจจะทำอาหารแบบไม่ได้ตวงวัดนะครับ ใช้วิธีการก็คือทำไปชิมไปบ่นไป <laughs> เอาละ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการใส่ปลาแล้วนะครับ ปลาที่ใช้เป็นปลาปลาแดงนะครับ วันนี้เฮียเฮียส่งให้มา เข้าไปทะเลครับ แล้วก็ไปตกปลาแล้วก็ได้ปลามาเยอะ ก็เลยเอามาให้ ก็ต้องขอบคุณเฮียส่งไว้ <laughs> ณจุดจุดนี้ด้วยนะครับ เอาละ หอมมากจริงๆอ่ะ อื้อหือ กลิ่นนี่ที่สุดแล้วเนี่ย ทีนี้ก็เตรียมตัวลงแล้วครับ ใกล้ละใกล้ละ ดูสิ ตัดบัวยังเหลือเยื่อใยอยู่ <laughs> ตัดบัวยังเหลือเยื่อใย จัดตัดใจจากเธอไม่ขาด <laughs> ลงเลยนะครับ โอ้โห ดูสิ กรอบๆสดๆของไหลบัวของเรา อื้อหือ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆอ่ะ ไหลบัววันนี้ที่ใช้นะคือซื้อมาในราคา สี่สิบห้า บาทนะ นานๆจะมีคนไปเก็บมาขาย ต้องอุดหนุนหน่อย วัตถุดิบที่ดีหายาก อ่า ทีนี้ขอ ขอเวลาเดือดแป๊บนึงนะครับ อ่า แล้วฮะ ทีนี้พอเดือดอีกรอบเนี่ยครับ ก็ง่ายละ จะเสร็จละ จะได้กินข้าวแล้วครับ อืม หอมมากจริงๆ ชิม หืม มีความเผ็ดนะครับ มีความเปรี้ยวพื้นฐานแล้ว แล้วก็มีความหวานปลาแรมปลาแรม ความเค็มเติมอีกนิดได้ครับ ความเค็มกับความหอมจากน้ำปลานะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ ปิดไฟ เติมความเผ็ด ไอ้ความเปรี้ยวเด้งด้วย น้ำมะนาว นะครับ จัดเต็มหนึ่งลูกหม้อขนาดนี้ อือน้ำมะนาวปะเหนียว น้ำดีจริงๆ อือหือ สุดๆอ่ะ เอาละครับ ทีนี้ก็ นี่แหละฮะ เสร็จแล้ว แกงส้มไหลบัวของผมนะครับ เป็นแกงส้มที่ใช้เครื่องแกงใต้นะครับ โอ้โห ใช่เลย เป๊ะเลย พอเลย เจอน้ำมะนาวเข้าไปเสร็จกัน <laughs> เอาเป็นว่านี่แหละครับ ก็คือเป็นเมนูง่ายๆนะครับ กับวัตถุดิบที่ นานๆจะมีมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ไหลบัว และวันนี้กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนี่ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าคลิปนายแทนพอมีประโยชน์ก็สับตะไคร้ให้หน่อย <laughs> Subscribe ครับ ติดตามนะฮะ แล้วก็กด แชร์กดอะไรได้ตามอำเภอใจเลยนะครับผม งั้นสำหรับวันนี้นายแทนขอตัวนะครับ ต้องไปรับประทานข้าวแล้วครับผม สวัสดีครับ